โอ้ย ละบุญเอ๋ยบุญคุณล้นทางสองคนพ่อกับแม่ได้ละนาย เมื่อบัดนี้ให้คิดเห็นแล้วแน่ยามเท่าแก่ไปบ่ได้ อย่าไป อยู่ผู้เดียวเด้อละนาย
นมัตถุรัตนตยัสสะ
โอ้ยนอน
ขอถวายความนอบน้อมแด่คุณพระรัตนตรัย ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรม จงมีแด่ญาติโยมท่านสาธุชนผู้สนใจใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลทั้งหลาย ที่มาร่วมฟังธรรมเพื่อสมภพองค์กฐิน เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล เสริมโชคชะตา เสริมชีวิต ให้กับคุณพ่อสุขศรีแก้ว คุณแม่ภูลใจเด็ด ในเช้าของวันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปอาตมาภาพ ก็ขอถือโอกาสใส่เวลาในส่วนนี้ เพื่อจะได้น้อมนำเอาพระสัทธรรม อันเป็นหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า มาปรารภสู่ญาติโยมทั้งหลายฟัง เพื่อเสริมสร้างศรัทธา ความเชื่อ ปาสาทะความเลื่อมใส พร้อมทั้งวิริยะความภาคเพียร ให้เกิดขึ้นมีขึ้นในดวงจิตดวงใจของญาติโยมทั้งหลายจนกว่าสิสมควรแก่กาลเวลา ก็ขอเจริญพรญาติโยมได้วางมือลงเนาะ คือแม้แต่ฤดูฝนมันแล้งๆ แต่ว่าศรัทธา ต่อบุญต่อกุศลต่อพระศาสนาที่ปู่ย่าตายาย เพิ่นปลูกฝังไว้ในดวงจิตดวงใจของหมู่เฮานี่ เฮาเฮ็ดตาม ทำตาม ปู่ย่าตายายเพิ่นได้ยินได้ฟังได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้เกิดความเข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์ ซึ่งพระพุทธเจ้าในสอนสัจธรรมความจริงมันมีหนึ่งเดียว ความจริงอันนี้มันมีอยู่ก่อนพระพุทธเจ้า เจ้าชายสิทธัตถะสิประสูติขึ้นมาในโลกคือบ่ก็ตาม ประสูติเกิดขึ้นมาในโลกนี้แล้วสิออกบวชคือบ่ก็ตาม ออกบวชแล้วสิตรัสรู้คือบ่ก็ตาม แต่สัจธรรมความจริงนี่มันมีอยู่ ว่าทุกๆชีวิตของเราสรรพสัตว์ มันเวียนตายเวียนเกิดนับภพนับชาติบ่ถ้วน เคยตกนรกมาหมด เคยเป็นเปรตมาหมด เป็นอสุรกายมา เป็นสัตว์เดรัจฉานมา เป็นเทวบุตรเทวดา เป็นพระพรหม แม้แต่เกิดเป็นมนุษย์หูหนวกตาบอดมือขาดขาขาดแข้งบ่ลาขาบ่เกิง ใบ้บ้าปัญญาอ่อนขอทานเลี้ยงชีวิต เป็นคนห่างคนมีคนหล่ำคนรวยคนสวยคนงาม เป็นพระราชามหากษัตริย์ก็เป็นมาหมดสุคนเฮานั่งอยู่นี่ วัฏสงสารบ่มีเบื้องต้นบ่มีท่ามกลางบ่มีที่สุด วนเวียนในท่ามกลาง สามสิบเอ็ดภพ สามสิบเอ็ดภูมิ ในข้าวใดมีบุญสังสมไว้ดี จิตดวงสุดท้ายสะอาดงดงาม กลับไปสู่สุคติ ถ้าก่อนตายจิตดวงสุดท้ายเศร้าหมอง ก็ล่วงลงสู่อบาย ขณะยังเป็นปุถุชนอยู่กับเวียนว่ายตายเกิด ตั้งแต่นรกอเวจีจนถึงภวัคคพรหม ซับไปซับมาสูงแน่ต่ำแน่ยากแน่ ดีแน่ชั่วแน่ <coughs> หาความปลอดภัยบ่ได้ แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นชี้ทาง ถ้ามันยังบ่ทันถึงที่สุดแห่งธรรม ยังสิต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ก็ต้องการให้สัตว์ทั้งหลายไปสู่ภพภูมิที่ดี เฮาที่นั่งอยู่นี่คือกัน ญาติโยมคือกัน อาตมาคือกัน เฮาต้องการบุญต้องการกุศล เพื่อเป็นสิ่งนำพากระแสจิตวิญญาณ ไปสู่ภพภูมิที่ดี อย่างน้อยๆก็ได้เกิดเป็นคน เป็นเทวดาเป็นพรหม อย่างน้อยๆเฮาก็ปรารถนาจังซั่น เฮาจึงได้ยินคำสอนของพระศาสนาว่า สัพพปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง เพราะการสร้างบาปสร้างกรรม คิดบ่ดีเว้าบ่ดีทำบ่ดีมันเป็นบาป บาปก่อให้เกิดทุกข์ก่อให้เกิดความเดือดร้อน เกิดความลำบากลำบน ในโลกนี้ก็ตามโลกหน้าก็ตาม จังสั่นให้ละบาป กุศลสูปสัมปทา ทำกุศลให้ถึงพร้อม สร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีด้วยกายวาจาใจ คิดให้มันถูกต้อง เว้าจาในมันในสิ่งที่มันถูกต้อง กระทำในสิ่งที่มันถูกต้องดีงามเป็นประโยชน์แก่ตนเอง แก่บ้าน แก่เมือง แก่โลก แก่สังคม ก็คือหมู่เฮาทั้งหลายเนี่ย เป็นผู้มีศรัทธา ตื่นขึ้นมาคันบ่ได้ใส่บาตรก็บ่เป็นตาอยู่ บ่ได้ลงวัดลงวาก็บ่เป็นตาอยู่ คือขาดอันใดอันหนึ่งเนี่ย นั่นคือวิถีชีวิต สร้างบุญสร้างกุศลให้ถึงพร้อม เป็นยังไงต้องสร้าง เพราะบุญเป็นสื่อของความสุข บุญเป็นสื่อของความสุข บุญนำมาซึ่งความสำเร็จ บุญนำมาในสิ่งที่ต้องการ บุญเป็นเครื่องชำระบาป บุญเป็นที่เพิง คันบุญบ่พอแม้แต่เกิดเป็นคนคือกัน เฮาเห็นคนตาบอดอยู่บ่ นั่นบุญบ่พอ เห็นคนหูหนวกบ่ บุญบ่พอ บุญพอได้เกิดเป็นคนอยู่ แต่ว่าหูมันหนวก ตามันบอด ผู้บางคนน่ะ ง่อยเปี้ยเสียขา มีขาคือหมู่ก็ได้ แต่มันลีบ มันไปบ่สะดวก ลางเทื่อแขนลีบจังซี้ แขนสั่นก็มี มีมือคือกัน นิ้วมือ ผู้บางคนมีสี่นิ้ว นิ้วมือมีสี่นิ้ว แต่ว่าสองข้างมันเป็นเก้านิ้วจังซี้ ผู้บางคนมันเกิน โยมเคยเห็นบ่ล่ะ นิ้วมือธรรมดาทั่วไปเขามีห้านิ้ว แต่ผู้หนึ่งมีนิ้วหนึ่งขาออกมาตั้งข้างนิ้วก้อยนี่ เป็นนิ้วที่หก นิ้วตีนเป็นนิ้วที่หก เขาจนเอิ้น คันผู้ชายเขาก็เอิ้นแม่ออกหก เออ ผู้ ผู้หญิงเอิ้นแม่ออกหก ผู้ชายเอิ้นพ่อออกหก มีอยู่บ่บ้านเฮานี่ นั่นติ มันดีบ่บัดนี้มีเกินหมู่นี่ หึ มันก็ดีอยู่ แต่มันหันบ่คือหมู่ ก็อยากคือหมู่แม่นบ่ อืม นั่นติ หูหนวกตาบอดแข้งบ่ล้าขาบ่เกิง หนักไปกว่านั้นผู้บางคนปัญญาอ่อน เป็นบ้า บุญได้เกิดเป็นคนอยู่แต่มันบ่สมบูรณ์ ผู้บางคนเอาดีหมด อวัยวะครบถ้วนหูดีตาดีแข้งขามือตีนดีสติปัญญาก็หาได้อยู่ดีอยู่ ทำมาหากินหาเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านก็ได้ แต่ว่าบุญมันบ่ถึงบ่เต็มมันอาภัพในบางเรื่อง ผัวขี้เหล้าผัวเจ้าชู้ ม่วนบ่บัดเนี่ย หืม มันก็บ่ม่วน เอาคันเป็นผู้ชายเจ้าของก็รูปร่างหน้าตาดีดีหมด รวยพร้อมเก่งพร้อมฉลาดพร้อม ได้เมียก็ผู้บักงามปานนางฟ้าพุ่นละ แต่ว่าเมียขี้เหล้า เมียเล่นไพ่ เมียปากจัด ผู้บางคนก็ดีอยู่ดอกปากก็พอใช้ได้บ่จัดปานใด บ่ขี้โบกบ่ขี้ไพ่ แต่ว่ามักผู้บ่าวดู อืม สมัครผู้บ่าวหลายคนซื่อๆเนี่ยครับ เป็นหยังบัด นั่นก็คือบุญมันบ่เต็มบ่สมบูรณ์ขาดเคิง กำขาดขาดขาดเกินเกิน มันก็มีความทุกข์ใจลำบากใจตลอดชีวิต เอาผัวก็ดีต่อกัน เมียก็ดีต่อกัน ฐานะก็ดี สติปัญญาก็มี ฐานะทางสังคมก็ดีได้มียศมีเกียรติทางสังคม แต่ว่าลูกติดยา เอาบ่ เรียนหนังสือบ่จบ เกเร ลูกผู้ชายก็สร้างปัญหา ลูกผู้หญิงก็สร้างปัญหาให้ขายหน้าให้ตกใจอยู่เรื่อยๆ อันนั้นคือบุญบ่พร้อม บุญบ่พอ พระพุทธองค์เพิ่นจึงบอกว่า ให้เฮ็ดบุญกุศลหลายๆ ทำบุญกุศลให้ถึงพร้อม อ้าว ดีหมดแล้วบัดนี้ ลูกก็ดี ผัวก็ดี หลานก็ดี คนรอบข้างดีหมด ฐานะก็ดี ดีทุกอย่าง